หินมาให้เนี่ยลุง
ตอนนี้ทีมงานของเรา ก็กำลัง
ไม่ใช่ทีมขี้คาด
เททำตอหม้อนะครับ ฐานรับแทงประปาขนาดสูง 7 เมตร เส้นผ่าศูนย์กลางความกว้างภายใน ที่ 150 เซนติเมตรนะครับ วัดระยะข้างใน รองรับถัง ได้เส้นผ่าศูนย์กลาง ไม่เกิน 150 ซม.นะครับ130 140 พอดีพอดี แต่ถังนี้เรา ใช้ที่ 120 เซนติเมตรเส้นผ่าศูนย์กลางก็คือถังขนาด 2,000 ลิตรนะครับ 2,000 ลิตร 2,000 ลิตร พูดภาษาฝรั่งนะ วันนี้เราทำงานให้กับ ลูกค้าของเราซึ่งเป็น ฝรั่งนะครับ นี่ คือฐานนะครับ เราจะเชื่อมกากบาทบังคับ เพจและน็อตให้ตรงกับจุดขา เพื่อไม่ให้เกิดความผิดเพี้ยนเวลามาวางนะครับ ทุกอย่างบังคับ ให้ได้ตาม ขนาด ที่เรากำหนดไว้นะครับ นี่คือกากบาทแล้วก็เราก็จะปลดออกหลังจากที่ ปูนเซ็ตตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะปลดออกมาเอาเพจไปทาสี พรุ่งนี้มีการติดตั้งแน่นอน
แปดปุ๊บในซ้ำนี่ล่ะ
นะครับพรุ่งนี้
แปดปุ๊บ
นะครับ เรามากับทีมงาน เราทีมงานของผู้ใหญ่ประยวน ดีสีทา นะครับ รับเหมาติดตั้งโซลาร์เซลล์ เจาะบาดาล ติดตั้ง submerse
เก้า
งานทุกประเภทนะครับ นี่ ที่นี่ก็คือเป็น บ้าน ทุ่งนาของท่านกำนันสายตาผุยหัวโทนนะครับ เราจะเห็นปึ๊บเห็นไหม ตรงนี้นะครับ
12 แต่ว่ามันมีหินนะนี่เก้าปอใส่
ผู้ใหญ่บ้านลุยเองนะครับ
ปอใส่ไม่มีหิน
งานนี้ผู้ใหญ่บ้านลุยเองเลยตั้งแต่
เอาใส่กองหมดเที่ยวลงน้ำมือเหรอ
ขุด ดินทุกอย่างนะครับ หลุมขนาดใหญ่
เอามาเห็นเลยก็ได้ ฮะ เอ๊ะตัววะ
อีกสักครู่ก็จะเสร็จแล้ว แล้วพวกเราก็จะกลับไปพักผ่อนแล้วก็ทำงานอย่างอื่นต่อ รอให้ปูนแห้งแล้วช่วง เย็นๆประมาณ 3 โมงเย็น 4 โมงเย็นก็จะมาแกะ ตัวกากบาท บังคับเพจนี้ออก นะครับ เราก็จะตกแต่ง ไอ้ตรงหน้า ปูน ตรงที่ ท่อปูนนี่แหละ ให้สวยงาม ก่อนที่จะ นำมาติดตั้งในวันพรุ่งนี้สำหรับแทงน้ำเราก็ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ1 อาทิตย์
แล้วก็ต้องมองมีหินพ่อไปใส่
นะครับ
มองหินว่าต้องใส่
ขอบคุณครับสำหรับการ รับชมรับฟัง กดไลค์กดแชร์นะครับ สนใจก็ติดต่อได้มาที่ผู้ใหญ่ประยวนนะครับ สวัสดีครับ